ก้าวเข้าสู่อนาคตด้วยการผนึกกำลังครั้งยิ่งใหญ่ ระหว่างบริษัท SANY Heavy Industry Thailand และบริษัท Sustainergy Global Tech ตัวแทนจำหน่ายนวัตกรรมด้านพลังงานทดแทนในประเทศไทย ที่ได้ร่วมลงนาม MOU ร่วมกับกลุ่มบริษัทพันธมิตร สู่การเปิดตัวนวัตกรรม Solar PV Module แผงโซลาร์เซลล์ภายใต้แบรนด์ SANY
So by this event, we would also like to announce that SANY is also committed to renewable energy solution to help zero the future of Thailand. So we will differentiate us from our competitor in terms of three ways. Firstly, we're not a solely solar panel manufacturer. We have our own uh, R and D team, which will help us to, with our massive production experience, which will help us provide high quality products.
เราเองก็เป็นผู้ที่จะนำนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง decarbonization เรื่องของพลังงานสะอาดเรื่องของ พี วี นะครับรวมถึงเรื่องของการลดการใช้พลังงานเนี่ยเข้ามาแล้วก็ขยายตลาดในประเทศไทยเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับที่ได้เชิญพันธมิตรทั้ง ห้า บริษัทนะครับก็เป็นพันธมิตรที่ร่วมมือกันแล้วก็มีเป้าหมายในการลดคาร์บอนคือที่ สองหมื่นห้าพัน ตันต่อปีจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่รณรงค์ในเรื่องนี้
เราพร้อมแล้วที่จะพาทุกคนไปสู่อนาคต ด้วยการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีพลังงานสะอาดและ อี วี เพื่อการพาณิชย์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และตอบโจทย์ความต้องการของโลกในอนาคต